ด้านกองทัพกำหนดทิศทางและแนวทางการปฏิบัติด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนไทย-กัมพูชา เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างสูงสุด ติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
จากสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นครั้งใหม่เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าฝ่ายไทยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เป็นอย่างดี โดยบูรณาการความร่วมมือของทุกเหล่าทัพและหน่วยงานต่างๆอย่างเต็มที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์ทั้งการทหารและการต่างประเทศที่ประสานเป็นภาพเดียวกัน ทั้งการสื่อสารกับประชาคมโลกว่าไทยไม่ได้เริ่มความขัดแย้ง แต่จะต้องปกป้องประเทศจากการละเมิดกติกาสากลของกัมพูชา ซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่อง จนมาถึงจุดที่ไทยหมดความอดทนแล้ว โดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมเล่าว่า แม้จะเกิดสถานการณ์สู้รบตลอดแนวชายแดนต่อเนื่องมาหลายวัน แต่กองทัพไทยยังคงยึดถือแนวทางปฏิบัติ 5 ข้อ คือจะต้องปฏิบัติการด้วยความชอบธรรมได้สัดส่วน คำนึงถึงหลักมนุษยธรรม เนื่องจากประชาชนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ปฏิบัติการอย่างเปิดเผยและโปร่งใส ขณะที่รักษาชั้นความลับ เพื่อป้องกันผลกระทบต่อปฏิบัติการในพื้นที่ และดำเนินการสื่อสารอย่างเป็นเอกภาพให้ประชาชนรับทราบ และพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะจากภาคประชาชน
การปฏิบัติของทางทหารที่ผ่านมานั้น เรามีการยึดมั่นในการปฏิบัติคือการปฏิบัติที่มีความชอบธรรม legitimacy first นะครับ ข้อมูลต่างๆของการปฏิบัติการทางทหารเหล่านั้น เราสามารถที่จะเปิดเผยแล้วเรายินดีที่จะเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการรักษาชั้นความลับในระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าการปฏิบัติการทางทหารในบางครั้งนี้เราไม่สามารถที่จะพูดได้ครอบคลุมทุกๆประเด็น เพราะว่าจะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของการปฏิบัติและอาจจะมีผลกระทบต่อการปฏิบัติในพื้นที่ด้วย
อย่างไรก็ตาม มุมมองบางส่วนของสังคมอาจรู้สึกว่าการกำหนดแนวทางดังกล่าวทำให้กองทัพยังปฏิบัติการทางทหารไม่เข้มข้น และได้สัดส่วนเพียงพอต่อสถานการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชาระดมโจมตีพื้นที่สำคัญต่างๆอย่างดุเดือดขณะนี้ ซึ่งพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัย โฆษกกองทัพอากาศ ได้ยืนยันต่อประเด็นดังกล่าวว่า สถานการณ์ปะทะครั้งนี้ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และมีพัฒนาการเป็นลำดับขั้นตอนขณะที่ภาพรวมของการสู้รบก็มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง แต่กองทัพอากาศจะปฏิบัติการจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะยุติความตั้งใจที่จะเป็นภัยคุกคามกับประเทศไทย เอกราช อธิปไตย ความมั่นคงของรัฐ และประชาชน
สถานการณ์ครั้งนี้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปทุกอย่างมันก็พัฒนาเป็นขั้นเป็นตอน สงครามมีความซับซ้อนมากมายครับการสู้รบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วขอยืนยันว่าเรากำลังปฏิบัติการอย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะยุติความตั้งใจในการที่จะเป็นภัยคุกคามกับเรา กับเอกราชอธิปไตยกับความมั่นคงของรัฐแล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ทั้งนี้เมื่อพิจารณาจากการที่ไทยเป็นประเทศใหญ่กว่า มีกำลังรบ เศรษฐกิจ และการพัฒนาที่มากกว่ากัมพูชา ยุทธศาสตร์เหล่านี้จึงแสดงให้เห็นถึงกระบวนการคิดที่รอบคอบ ก่อนนำมาใช้ขับเคลื่อน เนื่องจากในโลกที่เจริญแล้ว การใช้กำลังเข้าโจมตีพิชิตกัมพูชาให้เบ็ดเสร็จ อาจนำมาซึ่งภาพลักษณ์ในเชิงลบ และการละเมิดกติกาสากล ที่จะส่งผลเสียทางการทูต และเกิดความเสียหายตามมาในอนาคต การกำหนดยุทธศาสตร์ที่รัดกุม รอบคอบ ชอบธรรมของไทย จึงเป็นไปเพื่อหลีกเลี่ยงความเป็นไปได้ ที่จะชนะสงคราม แต่แพ้ในเวทีการทูตนั่นเอง ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน